เดี๋ยวเราจะ เดินดูรอบๆนะครับ จะเห็นว่าพญานาคจุดต่างๆก็จะมีนะครับ ชื่อนะครับของผู้ที่ มีจิตศรัทธานะครับ สร้างขึ้นนะครับเขาก็จะมีป้ายชื่อบอกนะครับว่า พญานาคนะครับโลกนี้นะครับ ใครเป็นคนสร้าง อืม น่าจะใช้ทุนเยอะมากนะครับในการก่อสร้าง เมื่อยละ พอเข้ามาข้างในนี้ไม่เบื่อเลยนะครับไม่เบื่อเลย เยอะแยะไปหมดเลยเยอะแยะไปหมดเลย โอ้ร้อน เข้ามาแล้วไม่ผิดหวังนะครับสุดยอดอลังการจริงๆนะครับ สมกับเป็นวังพญานาคนะครับแล้วก็เป็นวัดที่ ยิ่งใหญ่แล้วก็โด่งดังมากนะครับของจังหวัดนครนายกนะครับ ทุกคนมานครนายกนะครับจะต้องมานะครับที่ วังพญานาคนะครับหรือว่าวัดมณีวงศ์แห่งนี้นะครับ มาแล้วไม่ผิดหวังนะครับอลังการงานสร้างสุดๆเลยครับ